และในช่วงเวลานี้หมายความว่ากองทัพกำลังมีอำนาจที่คุมเบ็ดเสร็จทั้งอำนาจบริหารอำนาจนิติบัญญัติและอำนาจตุลาการในเมียนมาหลังจากที่ได้ยึดอำนาจมาจากรัฐบาลพลเรือนหมายความว่าประเทศเมียนมากำลังกลับไปสู่ในช่วงเวลาเดิมที่ทหารมีบทบาทอย่างมากในการบริหารประเทศโดยเฉพาะก่อนปีที่จะมีการเลือกตั้งก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วเข้ามาประเมินสถานการณ์ค่ะคุณอุรชัยคะกำลังได้เห็นบทบาทของกองทัพที่เข้ามาแทนที่รัฐบาลพลเรือนภายใต้การนำขององซานซูจีซึ่งจริงๆพลเรือนเนี่ยเข้ามามีบทบาทหลังจากผ่านการต่อสู้ที่ยาวนานมากนะคะกว่าที่จะได้เห็นองซานซูจีเข้าสู่สนามการเลือกตั้งแล้วก็นำประเทศมาในช่วงเวลา
ครับ ครับ
ห้า ปีที่ผ่านมาช่วงนี้ไปหมายความว่าก็ต้องกลับไปอยู่ในมือของทหารอีกครั้งแล้วใช่ไหมคะ
ครับอย่างน้อยๆหนึ่งปีอย่างที่เขาว่านะครับแล้วก็ช่วงเวลาที่ฝ่ายพลเรือนต่อสู้เพื่อที่จะนำประเทศไปสู่การเปลี่ยนผ่านในระยะเวลายาวนานอย่างที่คุณณัฐฐาว่าเนี่ยช่วงเวลานั้นกองทัพเองก็มีบทบาทสำคัญ มีบทบาทอย่างสูงมากในการขับเคลื่อนงานการเมืองกำหนดทิศทางประเทศของเมียนมาหลายทศวรรษนะครับที่กองทัพก้าวเข้ามามีอำนาจตรงนี้แต่ว่าเมื่อยุทธศาสตร์เปลี่ยนไปเมื่อเขานำไปสู่การเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยผ่านการเลือกตั้งนะครับโดยที่ยังมีโครงสร้างของกองทัพเข้าไปมีบทบาทสำคัญในสภาในการบริหารบ้านเมืองอยู่ตอนแรกอาจจะดูเหมือนไร้ปัญหาในมุมมองของกองทัพนักสังเกตการณ์หลายท่านก็อาจจะมองว่าในช่วงแรกเป็นช่วงที่ต่างฝ่ายต่างจับจ้องเพื่อที่จะดูสถานการณ์ดูท่าทีดูความนิยมของแต่ละฝ่ายนะครับแต่ว่าอิทธิพลของกลุ่มการเมืองฝั่งพลเรือนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่พรรค เอ็น แอล ดี ชนะการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็สัญญาณที่เป็นยาแรงที่นักสังเกตการมองว่าอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายเป็นปัจจัยที่นำไปสู่สถานการณ์แตกหักก็คือการกลับมาชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายเมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าในแง่อิทธิพลการเมืองอาจจะทำให้พรรค เอ็น แอล ดี ครองอำนาจยาวนานถึงหนึ่งทศวรรษประมาณสิบปีนะครับ ในแง่ของการเมืองแล้วการที่พรรคใดพรรคหนึ่งจะครองอำนาจยาวนานขนาดนี้นั่นหมายถึงว่ามีโอกาสในการทำผลงานมีโอกาสในการทำคะแนนเสียงแล้วก็ถ้าดูจากแนวโน้มของ เอ็น แอล ดี ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆสวนทางจากกองทัพนะครับผมยกตัวอย่างกรณีในประเทศไทยนะครับจะได้เห็นภาพง่ายๆก่อนหน้านี้มีผู้ที่คอยติดตามสถานการณ์การเมืองเขาก็มองว่ามีบางพรรคการเมืองในประเทศไทยที่อาจจะถอยห่างจากอำนาจส่วนกลางคือไม่ได้เข้าไปกุมนโยบายไม่ได้เข้าไปกุมการกระจายอำนาจรัฐนะครับคะแนนเสียงตกลงนะครับแม้ว่าจะถอยมาไม่ถึงสิบปีก็ตามเพราะฉะนั้นสถานการณ์ของ เอ็น แอล ดี ที่กำลังเข้าไปกุม กลุ่มอำนาจบริหารประเทศต่อเนื่องต่อไปอย่างน้อยๆก็ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจจะเป็นปัจจัยเส้นสุดท้ายที่ทำให้กองทัพเมียนมาตัดสินใจเข้ามารัฐประหารนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์เป็นผู้ที่สังเกตการณ์การเมืองการปกครองของเมียนมามายาวนานนะครับตั้งข้อสังเกตว่ากองทัพอาจจะถูกกดดันโดยสถานการณ์เหล่านี้แล้วก็มันมีภาพของผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าการก้าวเข้ามามีอำนาจของบางฝ่ายนั้นไปลดทอนอิทธิพลของฝ่ายกองทัพภาคการเมืองกลุ่มกองทัพลงนะครับสวนทางกับอิทธิพลของกองทัพซึ่งเขาวางโครงข่ายไว้ทั่วประเทศผ่านกระบวนการของการปกครองส่วนท้องถิ่นครับ
ทุกวันนี้เมียนมาเป็นกึ่งสหพันธรัฐจะมีรัฐบาลกลางที่เนปิดอร์กับมีรัฐบาลประจำมลรัฐแต่ทุกวันนี้ รัฐบาลกลางก็ถูกยึดและเปลี่ยนอำนาจแล้ว มุขมนตรีซึ่งเป็นคนของพรรค เอ็น แอล ดี ที่อยู่ในเมืองเอกประจำมลรัฐนะเช่นในตองจีของรัฐฉานก็จะมีมุขมนตรีมีทีมคอรมอของรัฐฉานนะครับในรัฐขฉินก็มีในอะไรเนี่ยพวกนี้ก็ถูกจับกุมเป็นส่วนใหญ่ นั่นแสดงว่าพลังของรัฐทหารบกเมียนมาเนี่ยมันมันแทรกซึมแพร่ระบาดไปทั่วประเทศเหมือนกันนั่นแสดงว่าเขาเขาทำสงครามสร้างรัฐทหารขึ้นมาก่อนฝังรากลึกก่อนจะเปลี่ยนสู่ประชาธิปไตยเพราะนั้นเขาถ้าเขาคิดจะกระตุกอำนาจกลับอ่ะมันไม่ยากหรอกครับในเรื่องของ operation การยึดอำนาจการล้อมปราบอะไรทำนองนี้แล้วมันไม่ได้มีความได้เปรียบที่เนปิดอร์อย่างเดียวมันมันมันมีทั่วประเทศเลยเพราะโครงสร้างกองทัพภาคมันมีสิบกว่าแห่งคร่อมทับรัฐและภาคอีกสิบกว่าแห่งนะครับซึ่งผมว่าตรงนี้เรื่องนี้น่าสนใจคืออยากจะให้ดูรูปร่างหน้าตาของคอรมอดูขนาดของคอรมอ แล้วก็ดูเรื่องของ operation การ การขัดแย้งการล้อมปราบการประท้วงว่ามันจะเกิดขึ้นหรือมันจะปิดฉากลงอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่มีความเสียหายไม่มีเหตุการณ์รุนแรงอะไรเลยเราตอบไม่ได้นะครับตรงนี้ก็ลองลองค่อยๆดูเป็นเป็นฉากกระทัดไป
ช่วงเปลี่ยนผ่านของเมียนมาก็มีจุดที่ต้องตั้งข้อสังเกตกันนะคะคุณอุรชัยโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญที่มาในปี
ครับ
สองพันแปด ร่างโดยกลุ่มกองทัพเนี่ยแหละค่ะก็กำหนดโควต้าสัดส่วนของสมาชิกทหารเนี่ยว่าจะต้องมีสัดส่วนในรัฐสภาถึง
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็ยังเป็นอุปสรรคสำคัญนะคะสำหรับรัฐบาลพลเรือนภายใต้การนำขององซานซูจีแน่นอน
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ไม่ได้ถูกฉีกใช่ไหมครับไม่ได้ถูกนำไปสู่การเขียนใหม่แบบยกร่างใหม่ทั้งฉบับนะครับกองทัพก็บอกว่าเขามาเพื่อที่จะปกป้องรัฐธรรมนูญฉบับที่บางคนก็มองว่าก็เขามีบทบาทสำคัญในการเขียนแล้วก็ให้อิทธิพลให้บทบาทกองทัพอย่างสูงเข้ามามีส่วนร่วมในงานการเมืองนะครับการบริหารงานทางการเมืองโดยเฉพาะในส่วนของนิติบัญญัติของเมียนมาแบ่งออกเป็นสองส่วนในสภานะครับส่วนแรกคือสภาผู้แทนราษฎรอีกส่วนคือสภาชาติพันธุ์นะครับสองสภารวมกันประมาณหกร้อยหกสิบสี่คนครับคุณผู้ชมมาจากการเลือกตั้งเจ็ดสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กองทัพจัดสรรคนเข้ามาเพื่อที่จะบริหารงานร่วมบริหารงานนะครับ โครงสร้างของกองทัพยังครอบคลุมถึงการบริหารงานส่วนท้องถิ่นนะครับ ผ่านการเข้าไปมีส่วนร่วมในสภาเขตการปกครอง สภาแห่งรัฐ แต่ละสภาก็จะมีบุคลากรจากกองทัพนี่แหละครับ ได้รับการจัดสรรเข้ามาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การจัดสรรบุคลากรจากกองทัพเข้าไปมีส่วนร่วม ทั้งหมดทั้งมวลที่ได้เล่ามานี้นะครับ จะเป็นอำนาจโดยตรงของผู้บัญชาการทหารสูงสุด คุณณัฐาครับ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็คือพลเอกมินอองไลน์นะครับ
ค่ะ
ก็มามีบทบาทสำคัญในการคัดเลือกคนเข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดสรรบุคลากรเข้าไปบริหารทางการเมืองนะครับ ทีนี้จะแก้รัฐธรรมนูญได้ ก็ต้องใช้เสียงจากกองทัพอีกนะครับ เพราะว่าเขามีบางมาตราที่กำหนดว่าจะแก้รัฐธรรมนูญ จะต้องมีเสียงจากในสภาสนับสนุนไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กองทัพ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วนะครับ ที่เหลือ
ค่ะ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะต้องเป็นปึกแผ่นขนาดไหนถึงจะได้แบบจับมือพร้อมกัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ต้องพึ่งพาเสียงกองทัพได้ ก็ดูจะเป็นเรื่องยากทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นถ้าเกิดว่าจะกำหนดให้บุคลากรจากกองทัพเข้าไปนั่งบริหารกระทรวง เขาก็กำหนดให้มีอย่างน้อย สาม กระทรวงนะครับ เป็นกระทรวงสำคัญที่เกี่ยวข้องกับงานด้านความมั่นคงด้วย กลาโหม มหาดไทย แล้วก็กระทรวงกิจการชายแดนนะครับ คนที่เข้ามาก็แน่นอนครับ ได้รับการเสนอชื่อเข้ามาโดยผู้บัญชาการทหารสูงสุด ท่านปัจจุบันก็คือพลเอกมินอองไลน์นะครับ รัฐธรรมนูญบัญญัติกติกาไว้ให้กองทัพมีส่วนร่วมมากนะครับ แต่ว่ายังเกิดการรัฐประหารอยู่ ถ้าเกิดว่าดูตามสถิติแล้วดูตัวเลขความเป็นไปได้ พรรค เอ็น แอล ดี จะอยู่ในตำแหน่งรัฐบาลยาวนานถึง สิบ ปี อย่างที่ผมได้เล่าไป เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่นักสังเกตการมองว่ามีความสำคัญไม่ยิ่งไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าปัจจัยอื่นเลยครับ
กองทัพก็อาจจะได้รับผลกระทบ เช่น เอ็น แอล ดี อยากจะชงแก้รัฐธรรมนูญในมาตราสำคัญที่กระทบกองทัพ อยากจะ reform ประเทศให้เป็น democracy อย่างเข้มข้นมากขึ้น กองทัพก็ประหวั่นพรั่นพรึง เพราะฉะนั้นทางที่ดีนั่นก็คือการสร้างรัฐเสนาธิปัตย์แบบฉุกเฉินเข้าไปตัดวงจร รัฐประชาธิปไตยภิวัตน์ไม่ให้มันเคลื่อนตัวแบบรวดเร็วเกินไปทำให้รัฐที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นเรื่อยๆ ถอยคืนสู่รัฐเผด็จการ แล้วใช้สภาวะฉุกเฉินอย่างน้อยหนึ่งปีเนี่ยนะครับในการจัดระเบียบเพื่อให้กองทัพผ่องถ่ายอิทธิพลให้แน่นขึ้นกว่าที่ผ่านมาในช่วงที่รัฐบาล เอ็น แอล ดี กลุ่มอำนาจก่อนหน้า และปล่อยให้มีการเลือกตั้งในลักษณะที่กองทัพควบคุมได้ และ เอ็น แอล ดี ไม่ควรจะมีแต้มคะแนนที่ชนะ มากมายเหมือนการเลือกตั้งที่เพิ่งผ่านมาหมาดๆพรรคทหารควรจะมีอำนาจมากขึ้นด้วย
ก็เท่ากับว่าอนาคตของการเมืองเมียนมาที่น่าจะต้องนำโดยรัฐบาลพลเรือนไปอีกห้าปีเนี่ยถูกตัดตอนลงแล้วนะคะด้วยการรัฐประหารในครั้งนี้
ครับ ครับ ดึงกลับมาที่กองทัพเต็มๆนะครับ
ใช่ค่ะภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินที่จะเกิดขึ้นหนึ่งปีจากนี้ไปเราก็ต้องติดตามว่ากำลังจะหมายถึงการหวนไปสู่ยุคเดิมก็คือทหารจะครองประเทศอย่างยาวนานหรือไม่นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณคุณรชัยมากค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะขณะ